อีสานชาวสยามขุมพลังซอฟต์พาวเวอร์ เอาดูดูดู power ก่อน
Power
อันนี้ power นี่ก่อนไม่รู้มัน soft หรือไม่ soft เขาอธิบายว่าเขาเรียกกังหันลมแบบแนวแกนนอนสามใบพัดเนี่ยมันมีสามใบพัด
ใหญ่มาก
แนวแกนนอนมันนอนยังไงก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน อยู่ที่ไหนเนี่ยเขาบอกเป็นทุ่งกังหันลมห้วยบง ตำบลห้วยบงอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา เพราะว่ามันมีทั้งหมดเก้าสิบต้น
โอ้โห
บนพื้นที่ประมาณหมื่นไร่ เปลี่ยนพลังงานลมเป็นพลังงานไฟฟ้า เป็นโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานลมขนาดใหญ่แห่งแรก ของประเทศไทย และมีกำลังการผลิตพลังงานลมสูงสุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด่านขุนทดวัดหลวงพ่อคูณอ่ะมันอยู่ตรง อะไรจุดสูงสุดอ่ะจุดสูงสุดของภาคอีสาน
โอ้
คือภาคอีสานเนี่ยมันเป็นที่ราบสูงถ้าไปจากภาคกลางเนี่ยถ้าไปทางห้วยบงไปทางด่านขุนทดนะบริเวณเนี้ยมันจะเป็นจุดสูงสุด ของภาคอีสานเป็นที่ราบสูงเอารูปนี้มาเนี่ยเพื่อให้ดูว่า มันต่างจากความทรงจำ ของคนโดยทั่วไปว่าอีสานแล้งไง อีสานแล้งไงกันดารไง ความจริงไอ้แล้งหรือกันดารน่ะที่ไหนมันก็มี มันเป็นที่ที่ไป ไอ้บ้านผมมาแถว อำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรี แล้งชิบหายเลย ก็แล้งพอๆกับอีสานนั่นแหละ เพราะฉะนั้นแต่ว่าคำว่าอีสานแล้งเนี่ยมันเป็นคำพูด เชิงการเมือง สมัยเผด็จการทหาร ช่วง ประมาณสัก หกสิบปีมาแล้วหรือมากกว่านั้นนะ คำว่าอีสานแล้งเนี่ยมันขายได้ หาเสียงได้แต่มันก็แล้งจริงๆนะครับไม่ใช่แล้งเล่นๆซึ่งรายละเอียดเนี่ยหลายคนคงรู้อยู่แล้ว ผมเอาภาพนี้มาขึ้นต้นเพื่อจะบอกว่า ความแล้งของอีสานนั่นแหละมันมีพลังของเขาอยู่ พลังจำนวนมหาศาลซึ่ง เรายังใช้ไม่หมด และยังดัดแปลงมาใช้ไม่ได้ เหตุจาก เราด้อยค่าอีสานมานาน ไอการด้อยค่าอีสานมานานนั่นแหละ ทำให้ความกันดารทางด้านความรู้สึกความจิตใจของ คนภาคอื่นนะมีมากที่มีต่ออีสานทำให้กันดารเพิ่มขึ้นจากกันดารธรรมชาติแล้ว
อ่า
มันยังกันดารทางความรู้สึกอีก ปัจจุบันเป็นยังไงไม่ทราบ หลายคนคงรู้กันเองผมเพียงแต่เอาภาพนี้มาดูว่า แหล่งพลังงานสำคัญมากสำหรับโลกในอนาคตเนี่ยอยู่ที่ภาคอีสานนี่เต็มไปหมดจะได้รู้ว่า ในความกันดารในความแห้งแล้งของอีสานน่ะมีพลังขุมทรัพย์พลังเต็มไปหมด อันนี้แผนที่ประเทศไทย อีสานคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะนี่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ประเทศไทยนะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือขยายออกมาเนี่ยเป็นบริเวณเนี่ยอีสานหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะครับ ตรงเนี้ยเป็นบริเวณทุ่งกุลาร้องไห้บริเวณที่แล้งที่สุด
โอ้โห
กันดารที่สุด คือใต้ลุ่มน้ำชีใต้แม่น้ำชีเหนือแม่น้ำมูลขึ้นไปบริเวณเนี่ยแม่น้ำมูลไหลนี้แม่น้ำชีอยู่ข้างบนเนี่ย แม่น้ำชีไหลมาทางชัยภูมิผ่านขอนแก่นแล้วจะมารวมกับแม่น้ำมูลที่อุบลแม่น้ำมูลเนี่ยตั้งต้นจากโคราช แล้วมันจะมาไหลมารวมกับน้ำชีที่อุบล ระหว่างแม่น้ำชีกับแม่น้ำมูลเนี่ย เป็นทุ่งกุลาที่เรารู้จักทุ่งกุลาร้องไห้ บริเวณแล้งที่สุดกันดารที่สุดของอีสานเนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงทุ่งกุลาร้องไห้ แต่บริเวณที่แล้งที่สุดกันดารที่สุดของอีสาน เป็นแอ่งอารยธรรมที่สำคัญที่สุด ของประเทศไทย และของ Southeast Asia Mainland คือบริเวณผืนแผ่นดินใหญ่ ของภูมิภาคอุษาคเนย์ ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ตรงนี้ถ้าทางฝรั่งเขาเรียก พื้นที่แห้งแล้ง
Dry zone อะไรอย่างเงี้ย
เป็นพื้นที่แห้งแล้ง เป็น dry zone หรือ dry area มีทั่วโลก ในจุดที่เป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรมเริ่มแรก
ใช่
รวมทั้งทะเลทราย ไม่ว่าจะเมโสโปเตเมียหรืออียิปต์ แม้กระทั่งหมู่เกาะอินโดนีเซียก็มีบริเวณที่เป็นที่ราบสูง เบียงพลาโตเป็นแอ่งอารยธรรมเริ่มแรก ซึ่งอันเนี้ยมันจะรวมลงไปถึง ทะเลสาบโตเลสาบเขมรด้วยเป็นพื้นที่แห้งแล้งเช่นเดียวกับพื้นที่แห้งแล้ง ที่ พม่าแถวพุกาม ที่พุกามเนี่ยเป็นพื้นที่แห้งแล้งแบบเดียวกันกับที่ทุ่งกุลาร้องไห้แบบเดียวกันกับอีสาน พุกามเนี่ยมหาเจดีย์ขึ้นเต็มไปหมดประมาณเป็นพันองค์
เยอะมาก
มันต้องเข้าใจพื้นที่แห้งแล้งด้วยนะครับ พื้นที่แห้งแล้งนั่นคือขุมทรัพย์นะครับ เพราะฉะนั้นที่คุณทักษิณชินวัตรบอกว่าเป็นสินทรัพย์อะใช่เลย
ความกันดารคือสินทรัพย์
แต่จะแปลงเป็นยังไงจะแปลงออกมายังไงเท่านั้นแหละปัญหาอยู่นะถ้าเราไม่ทำความเข้าใจเนี่ย เราก็ดูถูกอีสานมาตลอดเหมือนที่เคยดูถูกมาแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับไอ้นี่แผนที่ประเทศไทย ให้เห็นภาพรวมทั้งหมด ข้างบนเป็นจีน ลุ่มแม่น้ำทั้งหมดมันเกิดจากที่ราบสูงทิเบตไหลลงมาทั้งสารวินทั้งแม่น้ำโขง ไหลลงมาข้างล่างเป็นอ่าวไทย ทะเล นะฮะ อีสาน อยู่ติดกับแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงเป็นพรมแดนกั้นระหว่างไทยกับลาวอีสานกับลาว เส้นแม่น้ำโขง มากมายเส้นมันหลายเส้นมากมายก่ายกองยึกยืออยู่แถวนี้นะครับ อีสานอยู่บริเวณนี้เส้นตัวสีแดงนี่ เราจะพบว่าอีสานข้างบนเนี่ย เชื่อมโยงได้ถึงไปตามแม่น้ำโขงมันจะขึ้นไปถึงยูนนาน ไปถึงคุนหมิง ซึ่งเป็นแหล่งทรัพยากรสำคัญ อีสานเชื่อมโยงกับฝั่งลาว ออกทะเลได้ทางอ่าวตังเกีย เพราะฉะนั้นเราจะพบว่า วัฒนธรรมอีสานเนี่ย มันเป็นลูกผสมเต็มไปหมด
อ่า
หลายคนคงคิดไม่ถึงว่าในอีสานเนี่ยมีคนพูดภาษามาลายูด้วย คือพวกจาม ซึ่งมาจากทางเวียดนามกลาง เข้ามาอยู่ทางอีสานเป็นประชากรพื้นฐานดั้งเดิม เพราะว่าอีสานเนี่ยอยู่ใกล้ไงอยู่ใกล้อ่าวตังเกีย เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าอีสานไม่มีอาหารทะเลกินในสมัยโบราณมีครับอ่าวตังเกียง่ายๆ และถ้าใครรู้จักวัฒนธรรมบ้านเชียงสำริดบ้านเชียงเนี่ยแผ่ไปจากนี่ เวียดนาม วัฒนธรรมดองซอนกลุ่มเดียวกันเดินทางถึงกันติดต่อถึงกัน ไอ้นี่คือแอ่งอารยธรรมจริงๆนะครับ
มัน
นี่ให้ให้เห็นภาพแต่ว่าอีสาน
หลากหลายมาก
ไม่ใช่อยู่โดดเดี่ยวมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดติดต่อเต็มไปหมด หลายคนคงนึกไม่ถึงว่า ในอีสานมีทุ่งกุลาร้องไห้ที่บอกไปตะกี้นี้ใช่ไหมครับมีทุ่งกุลาร้องไห้ถามว่ากุลาคือใคร กุลามาจากพม่า
เออ
หนึ่ง ก็คือพวกปะโอ พวกต้องสู้มาจากทางมะละมงมะละแมง มาจากมอตมาเดินมาถึงเนี่ยอีสานค้าขายค้าขายทางบก สองก็คือกลุ่มไทยใหญ่ ลงมาจากเชียงตุงอ่ะ ทุกวันนี้คนที่มีเชื้อสายไทยใหญ่ยังอยู่ที่ทุ่งกุลาและเรียกตัวเองเป็นกุลาด้วยอยู่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีทุกวันนี้
โอ้
เห็นได้อย่างเส้นทางเชื่อมโยง
หลากหลายมาก
เขาเขาไม่ใช่อยู่โดดๆ แต่ประวัติศาสตร์ไทยไปทำให้เขาโดดๆ นี่คือปัญหาต่างหากนะฮะ เอาละเราเราเราจะ คุยกันต่อไปเรื่องนี้ภาคอีสานคำว่าอีสานเนี่ยเพิ่งถูกเรียกเป็นทางการครั้งแรก เมื่อประมาณหนึ่งร้อยสิบสองปีที่แล้วในแผ่นดินรัชกาลที่หกพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ถูกเรียกเป็นทางการ
อืม
เดิมทีก็เป็น ดินแดน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของประเทศไทยอ่ะของประเทศไทยปัจจุบันนี่นะครับ สมัยรัชกาลที่ห้า ตั้งเป็นมณฑลต่างๆมณฑลโน่นมณฑลนี่ นำหน้าด้วยลาวทั้งนั้น
โอ้
จนกระทั่งมาถึงรัชกาลที่หกทุกคนเรียกกันว่าภาคอีสานนี่อย่างเป็นทางการ คำว่าอีสานที่เขียนด้วยสอเสือ เดิมทีเนี่ย มันมาจากภาษาสันสกฤต สะกดว่าสอสลานะครับอีสานสอสลา เป็นนามพระศิวะ หรือพระอิศวรเทวดาประจำทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นในกัมพูชามี รัฐชื่ออีสานนปุระ และมีกษัตริย์ชื่ออีสาน วรรณมันหรือเราเรียกว่าอีสานวรมัน มีหลักฐานพบในจดหมายเหตุจีนและก็จารึกอื่นๆอีกเยอะนะครับ ข้อมูลทั้งหมดผมได้จากหนังสืออีสานของอาจารย์ศรีศักดิ์
โอ้เล่มนี้ตำนานเลย
เนี่ยหน้าปกเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยคุณขรรค์ชัยเนี่ยเขาให้ผมรวบรวมเนี่ยบทความของอาจารย์ศรีศักดิ์ที่เขียนกระจัดกระจายที่อื่นๆโดยเฉพาะในเมืองโบราณเอามารวมเป็นเล่มที่เกี่ยวกับอีสานทั้งหมด เพราะฉะนั้นข้อมูลทั้งหมดเนี่ยผมได้มาจากอันนี้แต่การตีความอื่นๆเนี่ยผมอาจจะแหกข้อไปบ้างนะครับซึ่งซึ่งต้องบอกซะก่อนเดี๋ยว อาจารย์ศรีศักดิ์อาจจะมาเคกบาลผม บอกบอกท่านไว้ล่วงหน้า คืออีสานเนี่ยเป็นถิ่นฐานดั้งเดิมของชาวสยามที่รวมตัวกันเป็นบ้านเป็นเมือง ชาวสยามนี่ใครก็รู้ ใครๆก็เรียกโนนจากสาวฉลามชาวสยาม บางคน สำคัญผิดคิดว่าชาวสยามเป็นคนไทยไม่ใช่ชาวสยามไม่ใช่เป็นชนเชื้อชาติไทยเชื้อชาติไม่มีในโลกนี้ ชาวสยามก็ชาวสยามประกอบด้วยคนหลายชาติพันธุ์นะครับชาติพันธุ์อะไรก็ได้ในโลกนี้มาพูดภาษาไทยปั๊บมึงเป็นชาวสยามทันที
ชาวสยาม
แต่ที่ครองตนเป็นบ้านเป็นเมืองเป็นรัฐเก่าแก่ที่สุดดั้งเดิมที่สุดเนี่ยมันอยู่อีสาน ถิ่นฐานดั้งเดิมเนี่ยสมัยแรกสุดเนี่ยมันอยู่ดินแดนภายในคือโขงชีมูลพวกสยามเนี่ยมันกระจายอยู่ตัวอยู่แถวนั้น รวมไปถึงลุ่มน้ำสารวินด้วยแต่ว่ามีศูนย์กลางใหญ่เนี่ยครั้งแรกเก่าที่สุดมีหลักฐานเอกสารและบันทึกว่า อยู่ที่ลุ่มน้ำมูลเท่านั้นเอง และศูนย์กลาง เครือข่ายก็อยู่ถึงเวียงจันทร์ ส่วนสมัยหลังเนี่ยกระจัดกระจายลงลุ่มน้ำเจ้าพระยาลงไปถึงคาบสมุทรตอนบนคือเพชรบุรีกับนครศรีธรรมราชก็ถูกเรียกถูกจีนเรียกว่าเสียนหรือสยามทั้งนั้นนะฮะ
ครับ
ไอ้นี่สมัยหลังสมัยแรกนะลุ่มแม่น้ำมูล
ต้นทางนี่คือนู่นเลย
ถึงลุ่มแม่น้ำอาชีแล้วก็ตลอดแม่น้ำโขงถึงอยู่เวียงศูนย์กลางเวียงจันทร์ก็มีนะครับถามว่า อะไรคือขุมพลังมั่งคั่งของซอฟที่เป็นขุมพลังซอฟต์พาวเวอร์ คือหนึ่งความเป็นมีวัฒนธรรมมั่งคั่งและหลากหลายเพราะว่าเป็นพื้นที่แห้งแล้งไง
อ่าย้ำอีกทีนะนี่แห้งแล้ง
บางพื้นที่แห้งแล้งไงดินปนทรายไงไม่อุ้มน้ำอ่ะดินเค็มด้วย
ต่อสู้
เพราะมีมันมีโดมเกลืออยู่ใต้ สองมีพลังสร้างสรรค์เพราะถูกด้อยค่าจากประวัติศาสตร์กระแสหลักว่าไม่ไทยไง ก็อีสานไม่ไทยไง
อ๋อ
ความไม่ไทยนี่แหละทำให้ถูกทอดทิ้งจากรัฐส่วนกลาง เพราะฉะนั้นคนอีสานจึงต้องอยู่อย่างแร้นแค้นแล้วดิ้นรนเอาชีวิตรอดด้วยพลังตนเองด้วยปราศจากการครอบงำของความเป็นไทย
มันเลยหลุดออกไปเลย
ความเป็นไทยไม่ไปไม่สามารถไปครอบงำได้เพราะความเป็นไทยรังเกียจอีสาน
อ่า ไม่ไปไม่ถึง อ่า
เพราะดูถูกเขาว่าไม่ไทยความเป็นไทยเลยไม่ไป เมื่อไม่ไปปั๊บโอ้โหมีเสรีภาพไง
ทำอะไรกัน
ไม่เสรีไม่มีไม่ถูกครอบงำด้วย
อ่า
ด้วย
กรอบ
ความเป็นไทยอื่นๆกรอบอื่นๆมันทำให้เกิดพลังสร้างสรรค์มากมายก่ายกองกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ทุกวันนี้
มหาศาล
อยากรู้เหรอซอฟต์พาวเวอร์ของอีสานเนี่ยอาหารไงพอโทง่ายๆฟาดทุกวันไม่ใช่เหรอข้าวเหนียวส้มตำ
ปลาร้า
สำนวนภาษาอีสานนี่มีเต็มไปหมด จะว่าไปในพจนานุกรมภาษาไทยเนี่ยเอาภาษาอีสานออก ระวังนะไม่มีภาษาไทยนะระวัง
โอ้โห
หรือไม่ก็เหลือสักสองสามคำ ดูฟ้อนดูเซิงอีสานทางนั้นต้นต่อ เพลงดนตรีหมอลำโปงลางลูกทุ่งอีสานตลกจำอวดเดี๋ยวนี้ถ้าหากตลกจำอวดไม่มาจากอีสานไม่มีคนดูนะดูน้อย
อ่านี่นี่ของ ไม่มัน ของแท้เลยนี่
ทำเป็นเล่นไป ไอ้นี่แหละคือกันดารคือสินทรัพย์และตามที่คุณทักษิณชินวัตรบอกเอาไว้
อืม
เพราะฉะนั้นความกันดารอันนี้มันมีสองประเภทหนึ่งกันดารด้วย ธรรมชาติ ธรรมชาติเขากำหนดไอ้นั่นแก้ไขไม่ได้แต่สามารถพัฒนาเอาชนะธรรมชาติได้เป็นบางเรื่องไม่ใช่ทุกเรื่องแต่สองที่สำคัญที่สุดกันดารที่เกิดจากประวัติศาสตร์ชาตินิยมประวัติศาสตร์ชาตินิยมเนี่ยทำให้อีสานกันดารไม่เลิกไม่ลา ในตำราเรียนกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าอีสานมีพัฒนาการทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมแยกออกจากเรื่องของชนชาติไทยเชื้อชาติไทยแถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนบนตอนกลางและแถบภาคใต้ของประเทศนี่หมายความในตำราเรียนวิชาประวัติศาสตร์เมื่อประมาณสักหกสิบปีที่แล้วนะครับ
ครับ
นับตั้งแต่นั้นมาอีสานก็ถูกทอดทิ้ง นักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์ศิลปะมีขึ้นเพื่อรับใช้เรื่องนี้โดยตรงตราบจนปัจจุบัน ไม่ได้แก้ไข แต่หลักฐานประวัติศาสตร์โบราณคดีที่พบในอีสานยืนยันในสิ่งตรงข้ามกับประวัติศาสตร์ไทยกระแสหลักตามหลักฐานประวัติศาสตร์โบราณคดีที่ อยู่ในอีสาน ทั้งบนดินและใต้ดิน รวมทั้งที่เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติของกระทรวงวัฒนธรรม เป็นหลักแหล่งสำคัญของชาวสยามต้นทางความเป็นไทยยืนยันในสิ่งนี้ สิ่งแรกที่รัฐบาลต้องทำพร้อมกับเรื่องสำคัญอื่นๆเพื่ออนาคตอีสานโอกาสประเทศไทยตามที่คุณทักษิณ ชินวัตรพูด สิ่งแรกที่ควรทำพร้อมกันไปก็คือชำระประวัติศาสตร์ไทย
อ๋อต้องตั้งต้นตรงนี้ก่อนเลยนะ
แล้วสร้างคำอธิบายใหม่ให้กับประเพณีพิธีกรรมที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมสยาม เพื่อจะพัฒนาใหม่ ให้สอดคล้องกับความเป็นจริงของโลกความเป็นไปของโลกนะครับ ข้อสำคัญในเรื่องที่ต้องชำระประวัติศาสตร์ไทยก็คือ
อ๋อ
เชื้อชาติไม่มีที่มีคือสัญชาติ เรื่องนี้ต้องย้ำให้สำคัญว่าเชื้อชาติไม่มีที่มีคือสัญชาติเชื้อชาติในโลกนี้ไม่มีถิ่นกำเนิดของคนไทยไม่มีในจีนคนไทยไม่เคยมีการอพยพจากจีนสุโขทัยไม่ใช่ราชธานีแห่งแรกของไทยโดยสรุปประวัติศาสตร์ไทยกระแสหลักทิ้งไปเริ่มใหม่ประวัติศาสตร์ไทยจากชาวสยาม
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง